ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูการปลูกทุเรียนนะครับหลังจากที่เราได้นำเสนอ การทำนาปรังนะครับ มาหลายเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการปลูกทุเรียนบ้างนะครับ ซึ่งการปลูกแบบบ้านๆนะครับ ปลูกโดยใช้ หมากเป็นพี่เลี้ยงนะครับก็คือปลูกในสวนนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นแนวทางที่ดีจึงนำเสนอให้พี่น้องได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ดูการปลูกได้นะครับ เขาใช้มูลวัวเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง ดูได้นะครับมูลวัวผสมกับฟางนิดหน่อยนะครับ เป็นการคลุม ให้ทุเรียน ได้รับความชุ่มชื้นนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ปลูกยังไม่ได้ถึงหนึ่งปีเลยนะครับทุเรียนเขาสวยมากต้นอวบ ครับก็เป็นทุเรียนกิ่งกระโดงนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีที่มีทางลองปลูกดูนะครับ กำลังสวย นะครับแล้วก็มีกล้วยรอบๆต้นทุเรียนนะครับ แต่ก็อยู่ห่างต้นทุเรียนหน่อยประมาณ สี่เมตรสามเมตรนะครับพอสวยพองาม ครับก็พี่น้องดูได้นะครับ ก็เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับพี่น้อง ซึ่งนิยมปลูกในแถวนี้นะครับ อันนี้ก็ปลูกไม่เยอะนะครับเขาปลูกประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ปลูกประมาณสามต้น สำหรับให้ลูกหลานได้ทานที่บ้านนะครับ นี่นะครับดูแล้วเขาปลูกง่ายนิดเดียวนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง คือปลูกแซมได้นะครับในสวนหมากในสวนกล้วย เพื่อเป็นพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าทุเรียนเขาก็ชอบ ร่มเงาแบบร่ำไร แต่ละต้นก็ห่างกันประมาณ แปดเมตร นะครับ ก็ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ปลูกธรรมดา รดน้ำโดยสายยางนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็น นี่แหละครับ ใช้มูลวัว ผสมกับฟางนะครับ แต่ตรงโคนต้นนี้ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ห่างจากโคนต้นก็ประมาณสักหนึ่งฟุต นะครับ แล้วก็ใช้ฟางคลุม แค่นี้ทุเรียนก็สวยได้นะครับ ก็เป็นแนวทางที่ดีจึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆก็นำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้ดู ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ การปลูกทุเรียนใน สวนหมากนะครับ โดยใช้ต้นหมากเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนนะครับ สุมาลัยอบอุ่นนะครับ ซึ่งเป็นต้นตำรับการปลูกทุเรียนนะครับ อันนี้ในสวนเล็กๆนะครับ ปลูกที่บ้าน แต่ในสวนข้างนอกเขามีต้นใหญ่ พร้อมที่จะ ขายแล้วนะครับ ซึ่งให้ผลผลิตได้จำหน่ายทุกปีแล้วนะครับ ทุเรียน อันนี้ผมนำเสนอต้นเล็กก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ